สวัสดีครับ อยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วครับนี่พี่น้องเอ้ยดู <laughs> นอนทั้งวัน แย่อยู่ ตอนแรกว่าปิดนี่ครับ ตอนแรกว่า ฝนจะหยุดแล้วนะครับ โอ้แดดส่องผมปิดม่านหมดเลยนี่ตอนแรกว่าฝนจะหยุดแล้วนะครับนี่อยู่ดีมันก็ตกอีกเมื่อกี้โอ้ตายเลยทีนี้ โอ้ เดี๋ยวไปดูเหลาน้อยหน่อย พี่เหลานอนบน ซูเปอร์เก็ตยังไม่ออกมาสักทีเลย แดดก็เพิ่งหายนะครับนี่ นะพี่เหลา พี่เหลา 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 ทำอะไร
ทำไรนั่งนอน
เบื่อไหมเนาะ นอนทั้งวันเลยเนาะ ว้า <laughs> ไอตอนแรกว่าจะดีๆแห้งๆแล้วมันก็ตกมาอีกเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ แย่แล้วแย่แล้ว
ตอนนี้ผมก็สั่นแล้วครับ
ดูแล้วนะสภาพต่าง สั่นยัง
แล้วกับข้าวตอนเย็นเหรอ ไปเอายัง
เออ ยับเลย รถไถน้ำมันหมดบ่
ดูใส่ น้ำมันโคตั้งเยอะ ทำไมเราไม่ได้ดูรถใส่รถอื่นเลยใส่รถแกหมดเลย
ดูใจเอาไปเอากับข้าวเนาะ เดี๋ยวพาไปเอาตอนเย็น
เพราะมันไม่มีรถไหนออกเลย
แต่โทรโรเกิร์ตพอ เดี๋ยวแป๊บเนาะ
ได้
หืม ครับ นอนกันหมดครับเนาะเสียบอยก็อยู่นู่น เสียบอยไหนวะ เสียบอยเนาะ นอนทั้งวันครับ ทุกคนเลยวันนี้
นอนจนเบื่อ ผ้าคอยแห้งก่อนเด้ออย่าเพิ่งมาอีกเด้อ
มาอีกแล้วนี่แหละดูอะ
ยังไม่แห้ง
มาก็ช่างมันยังไงก็ได้ให้แต่ได้ไปเอารถไถก่อนนะ พี่เล่าขับนะ ค่อยขับได้ผู้จ้างข้างหลัง
ขับเป็นบ่
เติมน้ำมันก่อนมั้งจะได้ไปเอา
กี่โมงเลย
โอ้ย4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมงแล้ว นี่ครับโอ้โห น้ำในทุ่งนาก็ท่วมเอาท่วมเอาแล้วครับนี่ ตั้งเขาว่าพายุเข้าถึงวันที่24เนาะอู้หะ ครับนะ อาทงก็นอนอยู่ ทง ทงเว้ย <laughs> กินเหล้า ดู เอาน้ำมันใส่ก่อนก็ได้ เอาจากแมคโครใส่รถไถเนาะ เติมง่ายไหม เอาใส่ง่ายไหม ว่ารถอะไรออกไม่ได้นะครับ เราจะดูดใส่รถไถเพื่อที่จะขับออกไปเอากับข้าวกันนะครับ ไหน ก๊อกมันเปิดได้เลยวะ ฮะ ก็จะเอาน้ำมันแมคโครเติมรถไถนิดหนึ่งครับ เพราะว่ารถไถน้ำมันเหลือนิดมากครับ กลัวไปไม่ถึงร้านกับข้าวครับ ดูดิน้ำพี่น้อง รถผมอะไปไหนได้ รถคันอื่นยังไปไหนไม่ได้เลย ว้า ฟิตจัดอะคันเนี้ย เออแหละ โฮม ไอ้ หดได้สุดเลย แล้วหันไปทางรถนนท์ ระวังโดนรถมัน เออ นั่นแหละ สวยงาม อ๋อ เออ
สักแกลลอนหนึ่งก็จบ
ไหลไหม ปะนอนนะ
มันไหลแค่นี้แหละ
บอก มันลองอยู่โอยจะมือ
มันเป็นไหม ก๊อกมันเล็ก
บอก เฮ้ย น้ำมันก็เต็ม <laughs> งานนี้ต้องไปไหนไม่ได้ครับ ต้องเอาน้ำมันแมคโครเติมรถไถครับ ออกไปเอากับข้าวครับ เพราะว่ารถอะไรก็ออกไม่ได้เลยสักคัน แย่อยู่
ยังยับหมด เสร็จแล้วนะครับ มารอผมเลย จะไปเอา เรียนงานเนาะ
ฮะ
เซ็นบ้าน หนังสือเรียนไว้ต้องเรียนสถาน เอารถไถไปจำนำไว้ แล้วก็เดินกลับ
เข้ารูเข็ม
นั่นมันก็เข้าพอดีเกินเนาะ จับปั๊บโดน
เนี่ยครับ ก็ต้องเอามาใส่รถไถครับ เอาไม้อะไรออก เอาไม้เนี่ยมาดามเต็นท์ไว้ครับ เมื่อคืนพายุเข้าอย่างหนัก อันนี้ก็
ปกติมันออกแบบ
จะออกไปซื้ออันนี้นะครับ
เอาแรงกว่านี้อีก ตัน
ยังไม่เอา พ่อยังไม่อยู่
เออ ไอ้โต้งอย่าห้าวนะ พ่อไม่อยู่ระวังนะ <laughs> พ่อยังไม่อยู่ระวัง เหลือแต่โครงนะ มาถึงก็ทำอะไรนะ <laughs> ฌาปนกิจศพต่อโต้ง <laughs> จะ
ไร้วี่แวว
หึ
ไร้วี่แวว
ว่าจริง แต่งตัวแล้วงี้ ถ้าไม่นี่ปุ๊บโกรธเลยนะ <laughs> อุตส่าห์แต่งตัวแล้ว
กลับไปรัชดา
ครับ ก็น่าจะมาอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวลากรถเสี่ยบอยไปข้างนอก ว่าสืบข่าว
คืนนี้แหละมั้งนี่
หนักแล้วเนาะคืนนี้
เนาะ ตัว เมฆมันก่อตัวกันนะ
มันลากไปข้างนอกไปละ
ลาก ไม่ รถพี่อย่างเดียวพอ ผมเดี๋ยวดันดากก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเลย ถ้าคืนนี้ตกก็กลับเลย
ต้องดูคืนนี้ก่อน
กลับไปไม่รู้จะทำอะไร น่าจะไปนอนเล่นอยู่ใช่ป่ะ หาถ่ายคลิป
พอละมั้ง นอนก็ได้เฮ้ย
ยังไม่ถึงครึ่งเลย เฮ้ย จะเอาไปแต่งอูเซียนบ่
เอาก็ไปเอาอะไรไอ้ยักษ์ไง ถอดอะไรไอ้ยักษ์ ใกล้บ้าน
ก็
ออกสรุปแล้ว
เตรียม
ขายแล้ว
เติมน้ำมัน
เดิม
อ๋อ ไม่รู้
เติมน้ำมันแล้วก็ออกไปซื้อข้าวครับ
ไม่ค่อยได้ลงทุนดีกว่า อะไรเดิม
เคยสีก็หมดไปหลายหมื่นแล้วเนาะ หมดกว่าเอฟเฟกต์อีกนะพี่
ไม่ มันไม่ค่อยได้ลงทุน เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันอะไรแต่งมันอะไรเดิมเนาะ เพราะว่า
แต่คันนี้ทำท่อ
ท้องฟ้าสวยมาก
ใช่ป่ะ
ดูไลฟ์สด กำลังหาร้านไทเท
เหลือเยอะไหม เอาได้เยอะยัง โอ้ ไม่เป็นไร เร็วกว่าเดิมเลย ทำไมมันไหลเร็วกว่าเดิม
หาเงินซื้อเหล้ากินก่อน
จะมาเฮ้ยแบบตัน
ซื้อเหล้าสักสองลัง
ครับกำลัง
แม่แต้ม
ฮะ
ซื้อเหล้ากินสักสองลัง
โอ้
นกอะนก
พอเอง
แม่วันนี้มันแปลกนะตื่นเช้ามามัน
แค่ดันเจงตู้ซื้อเนาะพอเอง
ลงมามันไม่ถามหาเหล้าเว้ย
นั่นแหละแค่ดันออก
มาเนอลงมา ลงมาเอาถึงเอาลงจากรถเลย ไหนเหล้าอ่ะ เต้เหล้า
กินให้มันหายกลัว
เออแค่นั้นพอ
กลับบ้านตัวไปซักผ้า
โอ้ อาราบาเลย
พี่กลับบ้านซักผ้าเหมือนกันแต่พี่กลับตรงนี้อ่ะ
ตัวไหน
นี่ตรงนี้อ่ะ
ไปด้วยกันนะ
ไปไหม
ได้ไปเลย ได้ข่าวว่าได้กินอะไรฟรีๆไปหมด เออไอ้นี่จะกลับบ้านกวดก็ไปปะ
เอารถเหล้าไปเดี๋ยวคืนนี้นอนกับพี่บอยที่กระสังแล้ว
เออ
ในร้านค้าโอ้โหสู้ แล้วบ้านคุณนินก็ได้นะ
ไกลเองบ้านคุณนินจากบ้านคุณนินไปบ้าน
บ้านยาย
ห่างกันประมาณ
ไม่ถึงกิโล500 เมตร
ถึง500 เมตรหรอกเดินถ้าเดินลัดไปตรงนั้นอ่ะ จากนี่ไปหาตรงโค้งๆนั่นแหละ
เติมน้ำมันแล้วครับนี่
มันเปิดมาตู้
<laughs> โอเคครับน้องก็สำหรับคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็เดี๋ยวออกไปซื้อข้าวครับผม
ว้าผมจะไปซื้อกับข้าว มึงจะเดินไปซื้อบ่เอารถไถไปนะ เอารถ